สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ค้าจะมีลงโชคเก้าชั้นด่างนะคะให้กับ คุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกหน้าไม้เนื่องจากว่าคุณลูกค้าหลายท่านที่อยากได้ไปสะสมนะคะ ไม่มีในส่วนของไลน์ไม่มีเฟซเนาะแม่ค้าเลยลงเป็นนะคะคลิปให้ทำการคัดเลือกหน้าไม้โชคเก้าชั้นเป็นไม้ค่อนข้างที่จะ โตช้านะคะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคะแต่ว่าเขาเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยทรงสวยที่สำคัญนะคะความเชื่อเนาะ ชั้นของโชคเก้าชั้นนะคะถ้า กระถางนั้นหรือว่าต้นนั้นมีลำดับชั้นครบเก้าชั้นเนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะให้กับผู้เลี้ยงนะคะหรือว่าผู้ครอบครองเนาะหลายๆท่านนะคะก็จะนิยมปลูกประดับบ้านประดับเรือนนะคะให้เป็นสิริมงคล วันนี้แม่ค้าคัดหน้าไม้มาให้นะคะสามารถสั่งซื้อรวมกันกับ บอนสีนะคะของทางอัญญาบอนสีได้ด้วยเช่นกันค่าจะส่งเมาเมานะคะคิดให้ต่อหนึ่งรอบของการจะส่งคุณลูกค้าจะสะดวกแบบโอนหรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทางนะคะมีค่าจะส่งเมาเมาที่ห้าสิบบาทพื้นที่ห่างไกลไม่ได้ทำการบวกเพิ่มกรณีที่ทำการสั่งซื้อบอนสีนะคะสั่งซื้อโชคเก้าชั้นด้วยนะคะจะ รวมกันนะคะค่าจะส่งเมาเมาให้เนาะยังไง ลูกค้าถูกใจกระถางไหนนะคะก็แจ้งที่คุณพ่อค้าเนาะปกติแล้วโชคเก้าชั้นนะคะที่แม่ค้าเลี้ยงมาต้นที่นำมาผสมเกสรอยู่ปัจจุบันนะคะอายุเลยสองขวบปีขึ้นไปเขาถึงจะเริ่มให้ดอกได้ทำการผสมในส่วนของโชคเก้าชั้นด่างนะคะยิ่งด่างมากระยะเวลาในการให้ดอกก็ยืดออกไปอีกนะคะโดยปกติแล้วหลายๆท่านที่สะสมเคยเลี้ยงนะคะก็จะเข้าใจตรงนี้ดีเนาะแม่ค้ามีมาให้เลือกนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดจะชี้แจงในแต่ละกระถางเนาะ เริ่มกันที่กระถางแรก กระถางนี้นะคะเป็นโชคเก้าชั้นด่างมิ้นท์เนาะผสมกับด่างขาวนะคะ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดนะคะอันนี้คือมือแม่ค้าเนาะกระถางสี่นิ้ว ทั้งหมด ให้ดูความด่างของกระถางนี้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่งกระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยบาท ในส่วนของกระถางที่สองนะคะฝากพิจารณา หน้าไม้ตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะหลายท่านที่เลี้ยงดูสะสมโชคเก้าชั้นนะคะใจเย็นๆเนาะ ยิ่งโตเขาก็จะยิ่งสวยนะคะเป็นไม้ที่ ได้รับความนิยมนะคะ ด่างทุกใบกระถางนี้กระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางที่สามนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ให้ดูความด่าง กระถางที่สามแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางที่สี่นะคะด่างสเตีย ให้ดูความด่างนะคะ กระถางสี่นิ้วทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะฝากพิจารณาหน้าไม้ตามที่แม่ค้านำเสนอ กระถางสี่ นะคะ กระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นกระถางที่ห้านะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ นี่เลย ด่างประมาณนี้นะคะด่างสวยๆแบบนี้กระถางที่ห้าแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางที่หกนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูเฉดสีนะคะให้ดูทรงใบเนาะ ประมาณนี้นะคะกระถางที่หกแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางที่เจ็ดนะคะไซส์ย่อมลงมาเนาะแต่ว่าเขาด่างสวยทุกใบ นะกระถางที่เจ็ดกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่แปดนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูความด่างนะคะกระถางที่แปดกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางที่เก้านะคะ เป็นฝักเดียวกันเนาะแม่ค้าให้ดูนะคะก็จะมีด่างน้อยๆสะกิด ให้ประมาณนี้นะคะ กรณีแบบนี้จะเลี้ยงง่ายโตไวนะคะจะโตเร็วกว่า ที่เป็นไม้ด่างเนาะแต่ว่าฝักเดียวกันนะคะแม่อุ้มฝักเดียวกันแต่ว่าแม่ค้าตีให้เป็นด่างน้อยเนาะถ้ากรณีด่างน้อยเนี่ยแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ โชคเก้าชั้นด่างน้อยเนาะกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่สองนะคะให้ดู ทรงใบของเขา ให้ที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สามนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ประมาณนี้นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่ โชคเก้าชั้นด่างน้อยนะคะแม่ค้าขอที่ราคากระถางละ ห้าสิบบาทเนาะ กระถางนี้กระถางที่ห้า แต่ละกระถางแม่ค้าจะยกให้ดูรายละเอียดนะคะถูกใจกระถางไหนก็ จะได้กระถางนั้นไปเนาะพยายามนำเสนอนะคะให้เห็นภาพรวมให้ได้มากที่สุดเนาะ ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่หกนะคะ กระถางนี้ขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปลง โชคเก้าชั้นนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกเนาะมาสั้นๆหลายท่านนะคะ อยากสะสมอยากเลี้ยงดูนะคะ ดินที่ใช้ปลูกโชคเก้าชั้นนะคะ จะเป็นดินที่ใช้ปลูกบอนสีก็สามารถทำได้นะคะ ที่แม่ค้า ปลูกอยู่ก็จะเป็นดินชนิดเดียวกันนะคะ ที่ใช้ปลูกบอนสีเนาะแต่ว่านะคะถ้าหลายท่านอยากเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางหกกระถางแปดอย่าลืมนะคะแม่ค้าฝากรองก้นกระถางนะคะ ใช้ถ่านหรือว่าจะใช้อิฐมอนหรืออะไรก็ได้นะคะ ฝากรองก้นกระถางให้เขาเนาะแล้วดินที่นำมาผสมใหม่นะคะ คุณลูกค้าใช้ในส่วนของ กาบมะพร้าวนะคะ คลุกไปในดินที่ผสมให้เขาด้วยเนาะเขาจะดิ้งนะคะ โตเร็วแล้วก็รากจะได้หาอาหารนะคะ รากจะได้เดินดีเนาะเขาจะได้หาอาหารแล้วก็ โตเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลย ถ้าแม่ค้าจะทำการเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่นะคะแม่ค้าจะเสริมในส่วนของกาบมะพร้าวสับเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นยังอยู่ในช่วงที่ฟูล้นกระถางสี่นะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยทำการเปลี่ยนกระถางให้เด็กๆอีกทีหนึ่งนะคะนำไปตั้งวางเอาไว้จะเอาไปรองบนอิฐอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็สามารถทำได้เนาะหรือว่าจะมีนะคะในส่วนของฐานรองให้โชคเก้าชั้นหน่อยนะคะ บางทีตั้งไว้กับพื้นแบบนี้ นะคะ ก็อาจจะโตช้าเนาะลอง ลองนะคะ หาอิฐมารองนะคะ ให้เขาเอาไปตั้งไว้ด้านบนนะคะ ไม่ต้องรดน้ำทุกวันเนาะ ประมาณนี้นะคะ สนใจกระถางไหนก็ แจ้งนะคะ คุณพ่อค้าเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า นะคะ เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์สั่งซื้อรวมกันนะคะ กับบอนสีก็สามารถนะคะ ค่าจะส่งเหมาเหมาต่อหนึ่งรอบของการจัดส่งนะคะ คลิปนี้มาสั้นๆ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่กับอัญญาบอนสี สวัสดีจ้า